สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวกาฬสินธุ์อยู่ที่ วิวพอยต์นายหานภูเก็ตนะคะ วิวพอยต์นายหานเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เขานิยมมาเที่ยวกันเนาะ สวยๆงามๆมาฝากค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า สาวกาฬสินธุ์น่าจะดำแล้วนะคะ น่าจะดำแล้ว เพราะมันแดดร้อนเหลือเกิน แดดร้อนมากๆนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาชมวิวงามๆสวยๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว วิวค่ะวิวเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิกราบหน้ากล้องให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หูฟังก็บ่ได้เอามา วิวนายหานบีชจ้ะ นายหานบีชเนาะ อยู่ที่ภูเก็ตประเทศไทยของเรานี่เองนะคะ สวยๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวกาฬสินธุ์นำเด้อพี่น้องเด้อ หูฟังก็บ่ได้เอามา ลืมฟ้าวหลาย สวัสดีค่ะ คนรักถิ่นสวัสดีค่ะ ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอ มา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  วันนี้พามาเที่ยว ไม่ทราบว่าเสียงชัดไหมคะ ได้ได้ยินเสียงไหมคะ คนรักถิ่น ได้ยินเสียงไหมคะ สาวกาฬสินธุ์ไม่ได้เอาหูฟังมา มาไลฟ์หาดนายหานให้ชมกันสวยๆด้วยเนาะ นายหานบีช ตอนนี้มันเป็นจุดชมวิวเนาะ เป็นจุดชมวิว มีต้นตาลสวยๆ น่ารักน่ารัก ก็มีหอด้วยเนาะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่ามาเรื่อยๆ คนไปคนมาเนาะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ให้ดูเนาะ มีเกาะ มีเรือคายัก มีพวกเรือสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เขามาจอดกันเนาะ เรือส่วนตัว เรือใบ เรือหลายเรือ ไม่รู้เรืออะไรมั่ง <laughs> บอกไม่ถูก วิวก็จะประมาณนี้เนาะ ทะเลไทยบ้านเราสวยมากเนาะ นี่หนทางขึ้นไปที่ว่าเป็นโค้งๆเลี้ยวๆเห็นไหม อันนี้คือแหลมพงเทพ คนคนรักถิ่นเคยมาไหม มาเที่ยวด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คนคนรักถิ่นเคยมาเที่ยวภูเก็ตไหมคะ เนี่ย มุมทางโน้นก็คือแหลมพงเทพเนาะ ทางนี้ก็คือไอแลนด์เล็กๆ ไอไอเกาะเล็กๆนี่ไม่มีใครอยู่หรอก แต่มันก็เป็นที่ว่าโขดหินเป็นอะไร แล้วก็เอาเรือเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ไปจอด แล้วก็ไปดำน้ำดูปลา ใส่ snorkeling ดูปลากันเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สองล้านดวงใจที่เข้ามานะคะ ขอบคุณนะ สาวกาฬสินธุ์ อ่านทันไหมเนาะพี่รัตดา ใช่ไหมพี่รัตดาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่รัตดา สาวกาฬสินธุ์พามาเที่ยวเอาวิวสวยๆมาให้ชมเนาะ ทะเลไทยบ้านเรา <laughs> ลาวัยนายหานหาดนายหาน อยู่อำเภอราไวย์เนาะ อำเภอราไวย์จังหวัดภูเก็ตเนาะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะพาเดินดูนะ อาจจะมีสั่นมีคอนมั่งเนาะไม่มีเซลฟี่มาเลยค่ะ ใช้มือ ข้างล่างเล็กๆนะก็หาดนุ้ยบีชที่มองเห็นอยู่นะ ก็จะมีคนมาเล่นน้ำเยอะอยู่มันเป็นหาดเงียบๆ จะไปอีกแล้ว ไอโมเมนต์ฮะไอโมเมนต์อีกมากันวิดีโอ ฮัลโหล พอกำลังจะให้ดูให้ชมสวยๆ คนที่พาไปก็จะไปอีกแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สาวกาฬสินธุ์จะไลฟ์สักห้านาทีหกนาทีเนาะ ให้ชมสวยๆด้วยนะคะ มีข้างบนก็จะประมาณนี้ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะ สาวกาฬสินธุ์ จะ <laughs> ไอโมเมนต์ไตรมินุต <laughs> ก็จะพานั่งมอไซค์ไปต่อแล้วค่ะ บอกว่าขออีกสามนาที ให้มันได้สักห้านาที ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมของสาวกาฬสินธุ์ก็มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังเนาะ ไม่กล้าถ่ายให้แจมแจมเขาเห็นด้วยเนาะ ก็ประมาณนั้นนะกำลังตั้งรถกันอยู่ ยังไม่ได้ไปเนาะบอกว่าฉันขอเวลาสามนาทีนะ ขอทำวิดีโอหน่อย เป็นจุดชมวิวค่ะ จุดชมวิวนายหานลาวัยเนาะ สวยๆ นี่เป็นจุดชมวิวนายหานเนาะ ฉายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ คิดถึงไทยแลนด์ค่ะ ค่ะค่ะมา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 เที่ยวค่ะ คุณรัตดา เมืองไทยเราสวยตลอด สวยตลอด มาทีไรสวยทุกที ชอบตลอดเลย ยิ่งเมืองภูเก็ตสาวกาฬสินธุ์ชอบมาก อยากกลับไทยเนาะสาวรัตดามาจะมามามา ตอนนี้ก็มาเที่ยวกับสาวกาฬสินธุ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์พาเที่ยวออนไลน์นะ ทุกคน ไปเจอตรงไหนสวยๆเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูเลย ดูทีมก่อน เนี่ย แอบแอบแอบถ่ายทีมให้ดู โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ สาวกาฬสินธุ์ลาลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกัน ไลฟ์หน้านะคะ เวลาไม่เยอะเขาให้แค่สี่ห้าห้านาทีเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ